ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้แก้วจะมาทำตามสัญญาแล้วนะคะ แก้วจะพาไปเที่ยว museum ซึ่ง museum ในวันนี้ก็คือ The Mauritshuis นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่สามารถนั่งรถรางหรือคนที่นี่เรียกว่า tram มาลงที่ป้ายที่ชื่อ Spui นะคะ แล้วสามารถเดินต่อมาก็จะเจอทางเข้าตัวอาคารตามในวิดีโอเลยค่ะ หรือถ้าพักโรงแรมใกล้ๆก็เดินทางไม่ไกลมากค่ะ สามารถเดินมาได้นะคะ โดยแก้วจะเดินผ่านทาง Parliament หรือรัฐสภานั่นเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าอยู่ทางซ้ายมือ ส่วนขวามือคือพระที่นั่งไว้สำหรับรับแขกบ้านแขกเมืองของคิงนั่นเองนะคะ หรือเปิดใช้ในพระราชพิธีสำคัญต่างๆเท่านั้นนะคะ อายุน่าจะราวๆ 800 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ โดยสถาปัตยกรรมด้านนอกยังคงสภาพไว้แบบเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ส่วนรัฐสภาหลังนี้ได้ใช้มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งรัฐบาลกันเลยค่ะ อายุตัวอาคารก็อยู่ที่ 800 ปีขึ้นไปเช่นกันนะคะ ซึ่งเริ่มแรกก็เป็นพระราชวังเป็นพระที่นั่งของ Prince มาก่อนนะคะ จนต่อมาได้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นก็ได้เปลี่ยนมาใช้เป็น รัฐสภาแทนนั่นเองค่ะ ก็ยังคงเก็บรักษาอาคารให้คงเดิมได้ดีมากๆเลยค่ะแก้วเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนทะลุอุโมงค์ทางเดินที่ 3 เราก็จะเจอ The Mauritshuis คฤหาสน์หลังใหญ่กลางกรุงเฮกนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดที่เนเธอร์แลนด์ก็แย่เริ่มมีผู้ติดเชื้อมากขึ้น แล้วก็ ทาง museum น่าจะ ปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าแก้วจะเข้าไปถ่ายตอนที่มีสถานการณ์โควิดนะคะ คือแก้วได้ถ่ายรูปไว้นานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้รีวิวยังไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าคือได้ไปถ่ายไว้ตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะ ก็คือก็ได้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ I would like to say to thank you for the Kiyaki brand to send me their stand to support me. Thank you for supporting me. It's really helped me when I cut the video so much. The stand is can help you when you put the laptop or even the iPad or even the book when you read. It's really help you back so much. So thank you so much to supporting me and support my channel. Thank you. ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือ The Mauritshuis เนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีคอลเลกชันระดับโลกนะคะ แก้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะ ก็คือ Girl with the Pearl Earring นั่นเอง หลายๆคนน่าจะเคยเห็นรูปนะ แม้แต่ผลงานของ Rembrandt นะคะ ก็คือ The Anatomy ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแก้วก็จะมาขอเล่าประวัติของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีความน่าสนใจมากนะคะ เดิมอะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ของท่านเขาโยฮันมาริสเขาตั้งชื่อพิพิธภัณฑ์อันนี้ตามนามสกุลของท่านเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้แก่ท่านที่แบบได้ให้บ้านหลังนี้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ ซึ่งสร้างขึ้นในคริสตศตวรรษที่ 17 มีแล้วก็มีการใช้งานอื่นๆ อีกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ภายหลังอ่ะได้ปรับมาเป็นพิพิธภัณฑ์ในปีพ.ศ. 2365 หรือปีคริสตศักราช 1822 นั่นเองก็นานพอสมควรเหมือนกันนะ พิพิธภัณฑ์อันนี้คือมีมานานและพอสมควรเลยอะโดยในปี 2555 นะคะ จนถึง 2557 ได้มีการบูรณะและขยายให้กว้างขึ้น โดยการเชื่อมกับหัวมุม โซเคเทลเดเวเดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน โดยผ่านทาง foyer ใต้ดินก็คือทางเข้าปัจจุบันตอนนี้นะคะ ก็คืออยู่ใต้ดินเนาะมันก็จะไม่ได้เข้าทางหน้าที่เราที่ในตามภาพที่แบบเราเห็นที่มันเป็นประตูใหญ่อะเนี่ยเราไม่ได้เข้าทางนั้นแล้วเราก็จะต้อง เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยวพอเราเข้าไปทางประตูนั้น แล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายเดินลงใต้ดินแล้วก็นั่นแหละค่ะ คือทางเข้าพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบันเนาะ cool มากๆในรูปนะคะ แก้วก็จะโชว์อันเนี้ยเป็น signature ของที่นี่เลยนะ ก็คือเวลาเราเดินลงไปอ่ะเราก็จะเห็นคลองข้างๆ ที่แบบมัน cool มากอ่ะ มันเดินลงชั้นใต้ดินแล้วมันยังเห็นคลองข้างๆ เห็นว่าเออระดับน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาน้ำมันขึ้นสูงมา เราก็จะเห็นว่าระดับน้ำเป็นยังไงฝั่งแบบมันเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นมุมแบบถ้าใครชอบไปก็จะถ่ายรูปอะไรกันเยอะมากเลยนะคะ เป็นมุม cool ๆที่หนึ่งของที่นั่นเลยนะ บ้านหลังเนี้ยมันมีชื่อเล่นด้วยนะ มันมีชื่อเล่นเรียกกันในหมู่สังคมนะคะว่า Sugar Palace Sugar Palace เนี่ยแปลว่าวังน้ำตาล สงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกกันว่าวังน้ำตาล ไม่ได้เป็นเพราะว่ามีสีน้ำตาลหรืออะไรนะ แต่มันมีที่มาที่ไปนะคะโดยความหมายเนี่ยมันมาจากท่านเคานต์โยฮันนะคะ มีกิจการค้าน้ำตาลให้กับบริษัทอินเดียตะวันตกในประเทศบราซิล โดยตอนนั้นยังเป็นยุคล่าอาณานิคมอยู่นะคะ ซึ่งพวกเราก็จะรู้ว่ายุคล่าอาณานิคมมันไม่ได้แค่ค้าขายอันนี้อย่างเดียวก็คือจะมีค้าขายอย่างอื่นด้วย ซึ่งไอชื่อนี้มันเป็นการประชดประชัน เพราะว่ากิจการของท่านน่ะได้เงินมหาศาลสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่หรือคฤหาสน์หลังใหญ่ณกลางกรุงเฮกได้ขนาดนี้ไม่เพียงต้องขอบคุณน้ำตาลอ้อยเท่านั้นนะแต่ท่านน่ะจะต้องขอบคุณพวกทาสชาวแอฟริกันผิวสีที่ท่านได้ค้าขายณตอนนั้นด้วย คือยุคนั้นเป็นยุคล่าอาณานิคม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องกึ่งปกติในยุคนั้นที่ได้มีการค้าขายทาสกัน ซึ่งก็เป็นคำประชดประชันว่าก็แน่ละสิ เธอมีเงินเยอะขนาดนี้ก็จะได้สร้างบ้านใหญ่ขนาดนี้ได้อะมันไม่ใช่แค่น้ำตาลนะที่เธอจะต้องขอบคุณ เธอจะต้องขอบคุณพวกทาสที่เธอขายไปด้วย เป็นการประชดประชันที่เจ็บจี๊ดๆเลยนะ แล้วเขาก็เขียนบันทึกลงในประวัติศาสตร์ของบ้านด้วยนะคะว่า Sugar Palace and Slavery He had earned large sum for the West India Company in Brazil with the turn in sugar and people ก็คือเขามีเงินเยอะได้ขนาดนี้ก็มาจากน้ำตาลและการค้าคนเขาเขียนไว้ในประวัติของบ้านเลยนะคะ ซึ่งมันน่าสนใจมากเลยนะ ที่เขาบันทึกไว้อะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์เมื่อก่อนเป็นอย่างไร และแก้วจะมาพูดถึงการออกแบบนะคะคฤหาสน์หลังนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังของยุคก็คือจาคอบแวนแคมเพน and Peter Post ผู้ช่วยของจาคอบนะคะ โดยออกแบบอ่ะจะในยุคนั้นก็จะเป็นออกแบบโดยสไตล์ Dutch Classic ซึ่งตัวรูปอาคารนะที่โดดเด่นโดยองค์ประกอบจากสถาปัตยกรรมคลาสสิกเช่นเสาเมืองหลวงบัวและสวนหน้า คือถ้าเราเห็นภาพบ้านนะตอนปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะเป็น feel แบบยุคดัตช์คลาสสิกที่จะมีเสาเมืองทำจากหินแกะสลักหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมนะ ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้ว ด้านรอบนอกนะคะ เขาก็จะเก็บไว้ให้เหมือนดั้งเดิมที่สุด ซึ่งเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะสำหรับการบูรณะของ ตึกเก่าอะไรอย่างนี้เนาะ The Mauritshuis นะคะยังเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกๆที่สวยงามที่สุดในรูปแบบ ดัตช์คลาสสิกนะ โดยโครงสร้างอาคารอาจจะเป็นยืนอิสระแล้วก็เน้นความสมมาตรจากด้านหน้าแล้วก็หินธรรมชาติที่น่าประทับใจนั่นเองเนาะก็คือถ้าเราเห็นด้านหน้าเนี่ยก็จะทำมาจากหินแกะสลักทั้งหมดเลยนะคะซึ่งก็สวยมาก ก็สวยมากๆเลยหินที่นี่กับหินที่ไทยน่าจะไม่เหมือนกันนะหินที่นี่จะออกเป็นแนวแบบมีความ คล้ายๆหินอ่อนอะแกว่าเขาน่าจะที่เขาพูดว่าหินธรรมชาติน่าจะใช้พวกหินอ่อนนะเพราะว่าสีมันแบบว่านวลๆขาวๆนิดนึงนะคะมันไม่เหมือนหินแกะสลักที่ไทยอ่ะมันจะสีไม่เหมือนกันนะอันนี้ตามความรู้สึกที่แก้วเห็นเนาะThe Van Campen นะคะก็คือสถาปนิกคนเดียวกันกับที่สร้างศาลาว่าการเมืองอัมสเตอร์ดัมก็คือพระราชวังปัจจุบันที่จตุรัสดัมนะคะถ้าใครอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงก็สามารถ search ดูใน Google ได้นะคะการตกแต่งภายในแบบดั้งเดิมของ Mauritshuis นะคะจะค่อนข้างพิเศษมากใช้ไม้เนื้อแข็งจากเขตร้อนและผนังตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังของภูมิประเทศแบบบราซิลก็คือท่านมาริสเนี่ยไปพำนักที่ประเทศบราซิลเป็นเวลานานดังนั้นนะก็จะมีความชื่นชอบวัฒนธรรมเขตเมืองร้อนของประเทศบราซิลค่อนข้างมากท่านก็เลยจะ paint ผนังทุกอย่างอะให้เหมือนป่าบราซิลให้เหมือนยังมีเหมือนอยู่ที่บราซิลอยู่ ด้วยความชอบของท่านโดยส่วนตัวนะคะแล้วห้องขนาดใหญ่ชั้นบนสุดเต็มไปด้วยงานศิลปะและสิ่งของที่โยฮันนำกลับมาจากประเทศบราซิลเขาว่ากันว่าเป็นพวกสัตว์สตาร์พวก ของแปลกที่คนที่นี่ไม่เคยเห็นและท่านก็จะนำกลับมานะคือจะบอกว่าประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีสัตว์มีพิษ แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำดังนั้นน่าจะเป็นของแปลกสำหรับเขาพวกเต่าพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกที่แบบเป็นสัตว์เขตร้อนนะคะเขาก็จะไม่เคยเห็นและมันจะเป็นของแปลกสำหรับเขาเขาก็จะ ชนชั้นสูงก็จะนิยมเก็บเป็นคอลเลกชันเป็นแฟชั่นระดับหนึ่งของคนชั้นสูงเนาะหลังจากที่โยฮันได้เสียชีวิตลงนะคะคฤหาสน์หลังนี้ก็ได้เป็นตกเป็นของรัฐบาลในขณะนั้นนะคะและไม่นานก่อนคริสต์มาสในปีคริสตศักราช 1704 ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นเนื่องจากความสะเพร่าของเสมียนขี้เมาที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างรุนแรงขึ้นนะคะกว่าที่จะดับเพลิงได้อะ ไฟก็ได้ลามตัวอาคารอะไหม้ไปเกิดหมดแล้ว เหลือเพียงผนังด้านนอกที่เป็นหินเท่านั้น ก็คือผนังด้านนอกที่เราได้เห็นในปัจจุบันน่ะ ก็คือยังเป็น ที่เป็นหินน่ะไม่ได้ไหม้ตามไปด้วย แต่ว่าข้างในอ่ะมันเป็นตัวไม้แต่อย่างที่แก้วพูดไปตอนแรกนะคะมันเป็นตัวไม้เนื้อแข็งมันยังมี ผ้าเอยไม้อะไรเงี้ยก็โดนไฟไหม้ไปหมด แต่ว่าตัวโครงของหินยังอยู่นะคะ ก็คือเป็นตัวอาคารด้านนอกที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือยังมีมาตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันเลยนะ หลังจากที่ไฟไหม้ในครั้งนั้นนะคะ จนกระทั่งในปี 1708 จนถึง 1718 นะคะ อาคารก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะโดยใช้เวลา 10 ปีเลยทีเดียว โดยได้รับการตกแต่งโดยคำนึงถึงรสนิยมที่ทันสมัยมากขึ้น โดยจะมีห้องที่เป็น signature ของที่นี่ก็คือเรียกว่า Golden Room โดย ด้วยได้รับการประดับประดาเป็นสีทองสไตล์หลุยส์ที่ 14 นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนหลุยส์ที่ 14 นะ ห้องนี้เลยสวยมากๆ แต่แก้วไม่ได้ถ่ายรูปมานะคะ ขอโทษด้วย โดย artist ชาวเวนิสนามว่าจิโอวานนี อันโตนิโอ โอแพคแลงกี้นะคะ ผู้ที่เดินทางมาพำนับอยู่ณกรุงเฮกในขณะนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อของ museum นะคะ ซึ่งแก้วก็คิดรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลย แล้วแก้วก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูคอลเลกชันกันเลยนะคะ คอลเลกชันที่มีชื่อเสียงของที่เนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วก็คือ The Girl with a Pearl Earring เนาะ พอเราเข้าไปในตัวอาคารแล้วอะเราแก้วต้องลงไปชั้นใต้ดิน แล้วก็เราก็จะไป ถ้าเราไม่มีตั๋ว เราก็ต้องไปซื้อตั๋วด้านในนะคะ แก้วซื้อการ์ดเป็นรายปีนะคะ ที่การ์ด museum ของเนเธอร์แลนด์ก็คือรัฐบาลอ่ะเขาก็จะ co กับ museum เพื่อให้เราใช้การ์ดนี้ได้ แบบเข้ากี่ครั้งก็ได้ แล้วก็ museum จะมีรายชื่อ museum ที่เราสามารถเข้ากับการ์ดนี้นะคะ ซึ่งมันคุ้มมากเลยนะ มันประมาณ 60 ยูโรอะ สำหรับแก้วแก้วว่าคุ้มนะ แล้วก็อายุประมาณ 1 ปี ถ้าใครที่แบบมาเที่ยวแล้วแบบว่าอยากตะเวนไปแบบ museum เยอะๆ แก้วว่าการ์ดอันเนี้ยคุ้มคุ้มสำหรับคนที่เป็นสาย museum เลยนะ ที่แบบอยากไปดูแอนแฟรงก์ก็ได้เข้านะคะ การ์ดนี้เข้าแอนแฟรงก์ก็ได้ แล้วก็แวนโคกได้ museum ที่อัมสเตอร์ดัมของแรมแบรนด์ก็ได้นะคะ คือได้ค่อนข้างเยอะมากๆ museum สำคัญสำคัญของที่นี่นะคะ ใช้การ์ดตัวนี้คุ้มมากๆ ถ้าใครแบบอยากไปเยี่ยมชมหลาย ๆ ที่ก็สามารถใช้การ์ดนี้ได้นะคะ เด็กหรือว่าผู้ปกครองที่มากับเด็กนะคะ สามารถเข้าฟรีได้นะ แต่ผู้ปกครองอาจจะต้องจ่ายเงินก็คือตกคนละ 15.50 เซนต์นะคะ หรือเราสามารถจองล่วงหน้าได้ไหมก็คือเข้าไปจองในเว็บไซต์ได้นะคะ ก่อนที่ จะเข้าไปที่หน้า museum เพราะว่าบางทีอะถ้าเราเข้าไปซื้อที่หน้า museum อย่างเงี้ย แล้ว museum เดี๋ยวนี้เขาจะจำกัดคน ถ้าเขาจำกัดคนก็คืออ่ะวันนั้นเราอาจจะไม่ได้เข้าก็ได้ ทางที่ดีก็คือจองล่วงหน้ามาจะดีที่สุดเนาะชั้นแรกที่แก้วเข้าไปมันเป็นชั้นใต้ดินใช่ไหมถ้าเรามี clothes หรือมีแบบจำได้ว่ากระเป๋าอะกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าสะพายของเราด้านข้างค่ะสามารถนำติดตัวไปได้แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าเป้ใหญ่ๆอะเขาไม่ให้เอาเข้าไปก็คือคุณจะต้องฝากกระเป๋าแล้วก็เสื้อโค้ทที่ใส่เข้าไปว่าข้างในอ่ะมันก็อุ่นอยู่แล้วเพราะมีฮีเตอร์เนาะก็สามารถฝากได้นะคะฟรีไม่เสียตังค์เนาะคอลเลกชันที่โชว์อ่ะก็คือโชว์แค่ด้านบนนะคะแล้วก็ต่อเราสามารถเดินต่อไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาตอนแรกที่แกบอกว่าเขาขยายไปจนถึงอีกอาคารหนึ่งนะคะเราสามารถเดินต่อไปได้เลยเนาะมันก็จะเป็นห้องเขาจะแบ่งเป็นห้องห้องนะคะเดี๋ยวแก้วจะมาอธิบายก่อนว่าพอชั้นแรกชั้นใต้ดินเราซื้อตั๋วฝากกระเป๋าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีsecurity หรือพนักงานนะคะสแกนตั๋วเรานะสแกนตั๋วเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งชั้นนั้นนะคะจะเป็นมีห้องน้ำให้เรานะก็อยู่ทาง ผู้ชายด้านนี้ผู้หญิงด้านนี้แก้วจำไม่ได้นะมันแยกกันอะ เดี๋ยวลองอ่านอีกทีว่าอยู่ไงถ้าอยากจะเข้าห้องน้ำก็คือชั้นนั้นเลยนะคะหรือเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วแล้วก็เราขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเจออันนี้เลยเขียนว่า The Mauritshuis House ก็คือแล้วก็ขึ้นไปนะคะอีกชั้นหนึ่งพอเราขึ้นบันไดไปอ่ะมันเป็น feel เหมือนกับคฤหาสน์หลังใหญ่อ่ะคฤหาสน์หลังที่แบบใหญ่มากอ่ะแล้วมันมีแบบเพดาน paint ด้านบนอ่ะมันไม่ได้เป็นสไตล์ดัตช์ดั้งเดิมแล้วแหละหลังจากที่เขาได้บูรณะมันก็จะทันสมัยมากขึ้นเป็นสไตล์แนวเวนิสหน่อยๆนะคะชั้นนั้นนะคะก็จะได้โชว์พวก prince princess ต่างๆ queen ในขณะนั้นนะคะเขาไม่ได้ระบุ artist เอาไว้นะ ชั้นตามชั้นทางเดินอะแก้วก็จะมันก็จะมีงานพวกนี้ค่ะ princess งานจริงมีความแบบว่า ละเอียดมากอะคือเขียนเครื่องประดับเป็นเครื่องประดับอะซึ่งแก้วต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า artist ในยุคนั้นอะไม่ได้เหมือนกับยุคนี้ก็คือกษัตริย์อะจะเป็นผู้อุปถัมภ์จะส่วนใหญ่นะถ้า artist ที่มีฝีมืออะไรเงี้ยก็จะต้องทำงานในวังอยู่ในวังแล้วก็วาดให้กับชนชั้นสูงนี่ก็จะเป็น artist แต่ว่าอันนี้นะคะรูปภาพอันเนี้ยที่แก้วโชว์เขาไม่ได้เขียนชื่อบอกว่าใครเป็นคนวาดนะดังนั้นน่าจะเป็น artist ที่กษัตริย์ได้อุปถัมภ์ไว้แล้วก็อาจจะไม่ได้บันทึกชื่อเอาไว้นะเลื่อนขึ้นไปดูตามที่แบบที่แก้วซูมเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยคือแบบว่าเขียนแบบยิบจริงๆอ่ะในงานอ่ะมันยิบจริงๆอ่ะมันแบบโอ้โหแบบยิบมากอ่ะ แล้วเรามาเดี๋ยวเนี่ยแล้วผิวเป็นผิวเลยนะแต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแนวแบบเกลี่ยเรียบค่อนข้างเกลี่ยเรียบเนาะก็เรามาดูกันชิ้นต่อไปนะคะเนี่ยก็จะมี Prince Princess อันนี้ก็สวยค่ะเครื่องประดับอะไรคือแบบยิบมากจริงไข่มุกเป็นไข่มุกอะจะบอกว่าคนที่เนี่ยเขานิยมไข่มุกกันนะเพราะมันหายาก เป็นแบบ คล้ายๆ diamond ของเขาเลยนะ ถ้าเป็นไข่มุกธรรมชาติอะไรที่มาจากธรรมชาติจะค่อนข้างแพงราคาสูงนะคะ ไข่มุกในยุคนั้นแพงจนกระทั่งยุคนี้ก็ยังแพงอยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อของขวัญให้กับแฟน สาวสาวฝรั่งก็ไข่มุกนะคะ เชื่อได้ว่าสาวๆจะกรี๊ดกันนะ เพราะว่ามันหายากนะ มันแพงมากเลย เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ แบบปรับมาแล้วนะคะ ปรับมันไม่ใช่สไตล์แบบดัตช์ดั้งเดิมสักเท่าไหร่นะ แต่มันก็ยังมีความแบบเป็นดัตช์อยู่บ้าง คือบ้านข้างในก็จะแบบสวยแล้วก็มีหลายห้องมากก็แบ่งตามคอลเลกชันไปนะคะ แกก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะ ซึ่งงานแต่ละชิ้นน่ะก็จะมีความละเอียด เวลาที่เราไป museum นะคะ เราพยายามอย่าไปจับอย่าไปแตะเด็ดขาดเลยนะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ การจะไปเอามือไปสัมผัส เพราะว่ามือของเราอ่ะมีน้ำมัน ถ้าเราเอามือไปแตะ sculpture หรือว่า painting ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็น performance ที่เขาบอกว่า touch ได้อ่ะก็อย่าไปจับเพราะเอฟเฟกกลับมากับเราหรืองานอาจจะเสียหายได้ ซึ่งมันไม่ดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งเป็น museum เก่าๆอย่างเงี้ย งานจะค่อนข้าง เสียหายง่ายอะ่ะ เพราะมันเก่ามันอายุเยอะแล้ว ดังนั้นอ่ะ เราก็ไม่ควรจะไปจับมันเนาะดีที่สุด งานดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย งานดอกไม้อันเนี้ยแก้วชอบมากเลยนะ รู้สึกเหมือนมันมีชีวิตจริงๆเลยอะ คือจริงๆไม่ได้เป็นแฟน realistic นะคะ แต่พอเข้าไปใน museum นี้เรารู้สึกว่า เออ มันเขียนแล้วมันดูมีชีวิตนะเขาให้สีค่อนข้างดีอะแล้วสีในนั้นอะมันหนามากเลยนะ มันไม่ได้เป็นแบบกะโหลกกะลาหรืออะไรอย่างเงี้ย สีดีมาก แก้วซูมแบบชิ้นเนี้ยเหมือนชิ้นเนี้ยซูมเข้าไปคือดอกไม้บางอันมันมีหยดน้ำหรืออย่างเงี้ยเขาก็ใส่ลงไปด้วยนะ เออ เฮ้ยมันละเอียดอะคือเขาใส่ใจอะมันละเอียดมากอะคือชอบมากเลยอะมันรู้สึกแบบ สีมันฉ่ำดีอะคือด้วยยุคนั้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็จะเหมือนกับวาดเก็บไว้ว่าเออ ห้องจัดแสดงในยุคนั้นนะสมัยนั้นนะเป็นยังไง ก็เราก็จะได้เห็นว่าโอ้ในสมัยนั้นนะจัดแสดงอย่างนี้หรอโอ้แบบเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีงานชิ้นเล็กๆ แบบเท่าโปสการ์ดด้วยนะคะ ก็จะมีชื่อศิลปินที่บอกไว้ อันนี้ก็เป็น realistic แบบอาหาร ซึ่งถ้าเราดูอ่ะเขาจะเขียนเป็นวัฒนธรรมดัชในสมัยก่อนหมดเลยนะ กินชีส อันนี้น่าจะเป็นหรือน่าจะเป็นเบียร์หรือไม่ก็ไวน์ก็ไม่แน่ใจ ในสมัยก่อนเขาก็จะกินกันแค่นี้นะคะ เพราะว่าเนเธอร์แลนด์ในสมัยก่อนมันเป็นเมืองที่เป็นประเทศที่ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าสภาพอากาศเขาไม่ได้ดีตลอดทั้งปีเหมือนบ้านเรา ดังนั้นอาหารที่เขาจะหาได้ก็จะมีพวกขนมปังชีสแล้วก็ไวน์หรือไม่ก็เบียร์ที่เขาหมักเองนะคะ ตามบ้านอะไรอย่างเงี้ย แกก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ จน นี่มาเจอ signature Girl with a Pearl Earring นั่นเอง ชิ้นงานจริงอะสีค่อนข้างแบบผสมอยู่ในงานอะค่อนข้างเยอะนะคะ เหมือนเราเห็นเป็นน้ำเงิน แต่มันก็อมฟ้าแตะ turquoise แตะ Prussian blue คือมีสีอมอยู่ในนั้นอะค่อนข้างเยอะนิดนึงอะแก้วจะเล่าประวัติโดยย่อนิดนึงนะ จริงๆแล้วรูปนี้จะไม่ได้มีเป็นที่รู้จักเลยนะ ถ้าไม่ได้ผ่านคนคนหนึ่ง รูปนี้นะคะ เขียนโดย artist โยฮันเนส วาเวอร์เมียนะคะ เกิดแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่เดลฟนะคะ ก็คือเมืองข้างๆกับเดนเฮกนั่นเองเนาะท่านก็ได้ทิ้งผลงานชิ้นเล็กๆไว้เยอะมาก หลังจากล่าอาณานิคมอะไรมาแล้ว ช่วงนั้นยังมีค้าทาสอะไรอยู่ แล้วก็คนเริ่มค้าขายมีเงินมากขึ้นชนชั้นกลางก็เริ่มมีเงินมากขึ้น เขาก็อยากจะวาดรูป portrait ตัวเองหรือภรรยาหรืออะไรอย่างเงี้ยตามชนชั้นสูงก็คือแฟชั่นอย่างหนึ่งนั่นเองนะ ก็จะเป็นยุคทองที่ใครหลายๆคนก็อยากจะเป็น artist กันเพราะว่า มันได้เงินดีแล้วก็มีความรุ่งเรืองในระดับหนึ่งนะคะ เศรษฐกิจดีระดับหนึ่งเลยนะ โดยศตวรรษที่ 18 และต้นศตวรรษที่ 19 อ่ะเขายังไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะ นักวิจารณ์ชาวฝรั่งเศสได้ตีพิมพ์แล้วก็วิจารณ์ผลงานของเขานะคะ โดยสมัยก่อนอ่ะมันก็ต้องพึ่งหลายๆปัจจัยก็คือจะต้องมีคนเขียนวิจารณ์งานเรา จะต้องมีในหนังสือพิมพ์ว่าเนี่ยงานนี้นะ ดีอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนร้านอาหารนะคะต้องมีคนมารีวิวงานของเรานะว่าเราอ่ะเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ชะตากรรมอ่ะขึ้นกับนักวิจารณ์เยอะเช่นกันนะคะ ถ้าเขาวิจารณ์ดีก็ดีไป ถ้าเขาวิจารณ์ไม่ดีเราก็งานหดก็มีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าสามารถสร้างชื่อเสียงให้ดังระดับโลกได้ด้วยการเริ่มต้นมาจากนักวิจารณ์ชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะ โดยภาพนี้นะคะได้ผ่านกาลเวลาแล้วก็การเดินทางมาอย่างยาวนานมากๆเลยนะ ก็คือผ่านมือก็เป็นเรื่องปกติของงานศิลปะที่จะต้องผ่านมือคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยภาพหญิงสาวได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในงานประมูลในกรุงเฮกนะคะ โดยนักสะสมศิลปะเดนโทมได้ประมูลชิ้นนี้ไป จนกระทั่งในวันที่ 16 ธันวาเนี่ย ในปี 1902 หลังจากการเสียชีวิตของเขาอ่ะเขาก็ได้มอบภาพคอลเลกชันนี้ให้กับ Museum The Mauritshuis นั่นเองนะ ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราสังเกตนะ กรอบเนี่ยเขาน่ารักมากเลยอะเนี่ยกรอบเนี่ยเขาก็จะเขียน number ว่าภาพที่เท่าไหร่ของ museum นะ แล้วก็เขียนว่าใครเป็นศิลปิน ปีศักราชที่เท่าไหร่จนถึงที่เท่าไหร่ประมาณ เพราะว่าเราก็ไม่รู้แน่ชัด เพราะมันไม่ได้มีการบันทึกอย่างชัดเจนนะ แต่ว่าเขาก็บอกได้ว่ารูปนี้ได้วาดขึ้นในปี 1632 จนถึง 1675 น่ารักมากๆเลยค่ะกรอบก็ดีเหมือนกันนะคะ ใครเป็นศิลปินแล้วก็ใครวาดอะไรเงี้ย จะได้แบบเราไม่ต้องมีแคปชั่นติดอ่ะ ติดไปลงกรอบเลยก็ดีเหมือนกันนะ ภาพเนี้ยสียังคงอยู่ดีมากๆนะ ทั้งๆที่แบบภาพมันอายุเป็นร้อยๆปีแล้วอ่ะ แต่เขาเก็บรักษาไว้ดีมากเลยนะคะ พิพิธภัณฑ์ทำงานค่อนข้างดีนะ เก็บรักษาอย่างดีเลยอะเพราะว่ามันเป็นภาพที่มีอายุ และดังนั้นการเก็บรักษาเขาจะต้องค่อนข้างใส่ใจนิดนึง แก้วมีความรู้สึกชื่นชม ตอนที่แก้วเข้าไปชมภาพนี้นะคะ เขาจะมีราวกั้นเราเนาะไว้เพื่อให้เราไม่สามารถจะสัมผัสรูปได้ แต่ว่าเราสามารถถ่ายรูปคู่กับงานได้นะคะ แต่ห้ามใช้แฟลชห้ามถ่ายวิดีโอ อันนี้คือจะมี security เดินตรวจตลอดทุกห้องนะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดด้วยทำอะไรผิดเขารู้นะ <laughs> ก็อย่าคิดที่จะขโมยเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันมีสลิง ถ้าเราดึงออกไปคือสัญญาณจะเตือน แล้วก็ห้องทุกห้องจะปิดโดยอัตโนมัติทันที เขาก็จะคุมห้องแล้วก็ไม่สามารถออกจากตรงนั้นได้นะคะ ก็คือ security ค่อนข้าง safe มากๆนะ กฎของ museum มีกำหนดไว้อะเราก็ควรจะเคารพกฎของ museum ด้วยนะคะ บาง museum ที่นี่บางที่ก็อนุญาตให้ถ่ายรูป บางที่ก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ หลังจากนั้นอะแก้วก็ได้เดินชมไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอชิ้นนี้นะคะ ที่แก้วได้ถ่ายเก็บไว้ก็คือของแรมแบรนด์นั่นเอง หลายๆคนน่าจะรู้จักศิลปินคนนี้นะคะแรมแบรนด์ แรมแบรนด์เป็นศิลปินดังเช่นกันนะของเนเธอร์แลนด์มีชื่อเสียงพอสมควร ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะ ค่อนข้างมีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนแรมแบรนด์อะในรูปอะเราอาจจะเห็นว่าเขาเขียนแบบเกลี่ยสเนียบเชียวใช่ไหมแต่ถ้าไปดูรูปจริงๆของเขาอะมันมีทีแปลงอยู่ในงานเยอะมากทีแปลงของแรมแบรนด์คือชัดเจนมากแต่ไม่ได้เป็นทีแปลงใหญ่อะเป็นทีแปลงประมาณเนี้ยเล็กๆแล้วก็ไม่ได้เกลี่ยแบบปั้วเนี้ยบอะไรขนาดนั้นแต่มีความผสมสีอยู่ในงานอะเยอะมากแล้วก็สีหนามาก <laughs> สีค่อนข้างหนามากระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าภาพของท่านก็จะเป็นเน้นแบบแสงและเงาอยู่แล้ว ถ้าใครชอบแรมแบรนด์นี้ก็คืองานจริงอะเป็นทีแปลงนะคะไม่ได้เป็นเกลี่ยเสลียบอะไรขนาดนั้นเหมือนกับเราเห็นเนี่ยเหมือนฝั่งเนี่ยถ้าดู ในรูปอะค่ะที่แก้วถ่ายมานะถ้าดูในรูปอะที่เป็นฝั่งอันเนี้ย ฝั่งที่มันจะเห็นเป็นเงาแบบว่าอาคารนิดนึงอะ งานจริงอะ คือปาดทีแปลงแบบเยอะมากใส่สีน้ำตาลสี เทาหม่นอมเขียวอมฟ้าอมโอ้โหสารพัดสีอะอยู่ในงานอะเต็มไปหมดเลยอะ คืองานแบบชูดี ขอโทษได้แมวกวน ชูดีเก้า คืองานก็จะแบบมีความผสมสีค่อนข้างเยอะ ยิ่งในเนื้อคนเนี่ย สีเขาจะแบบเยอะมากอะที่แต้มเข้าไปอะ คือดีอะดีต่อใจเหลือเกิน <laughs> นะ ภาพนี้ก็อายุยาวนานแล้วเหมือนกันนะคะ The Anatomy เนาะ จะเห็นว่าภาพเนี่ยใหญ่มาก คือภาพจริงอะประมาณเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ เมตรหกสิบ แก้วไม่แน่ใจแต่ใหญ่อะเป็นภาพที่ใหญ่พอสมควรกับ painting ในยุคนั้นนะเป็นค่อนข้างเป็นชิ้นใหญ่นะ ชิ้นใหญ่พอสมควรเลยอะจะเป็นประมาณนี้ค่ะที่แก้วได้ถ่ายรูปมาได้นะคะ คือหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกแก้วมาได้นะคะ ว่าอยากให้แก้วอะรีวิว หรืออยากให้แก้วทำคลิปแบบไหนอีก ก็สามารถแนะนำแก้วมาได้นะคะ หรือถ้าใครอยากให้แก้วมาพูดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไร ถ้าแก้วสามารถหาข้อมูลแล้วก็ มาแชร์กับเพื่อนๆได้นะคะ แก้วก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้แก้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมนะ มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของแก้วมากเลยนะคะ ก็วันนี้แก้วก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ